แล้วขาเราต้องทำยังไงบ้างคะ
มันไม่ยากใช่ละผู้สอนยกเก็บ
ฟาดเลยค่ะ
ขับเหมือนรถไหมฮะ
แห้งเด้ อ
ความรู้สึกเหมือนขับรถ
เออ
ไม่เหมือน
คิดว่าข้างหน้านี่คือเป็นกระจก
สอง
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ฟูน
ครับ
เรามาจากห้องไหนเมื่อกี้นี้
เรามาจากห้องดอกไม้ประดิษฐ์ครับ
สวยงามไหม
อืม
สวยงามราคาถูกแล้วก็จัดส่งเรียกว่าจัดฟรีแต่ก็ถ้าสั่งก็คือจัดฟรีเลย
อืม
คุ้มมาก
เราว่า
ครับ
พี่ต้องขยับมาหาจอยละ
ฮะ
เรามาไปดูผ้าไหมกันไหมจอยจอยจะได้ชิ้นสวยๆ
ไปค่ะ
เหมาะกับ
งามๆ
นี่เขาบอกว่าถ้ามีผ้าไหมต้องอัพค่าดอง
สาวๆ ถูกต้องครับ
เราจะพาเราจะพาฝ่ายหญิงมา
โปรโมทตัวเอง
ครับ
ดูผ้าไหม
ฝ่ายชายนี่มีแบบฝ่ายชายใส่ไหมฮะ
ค่ะ
มีสวยงามค่ะงั้นเราไปดูผ้าไหมกันไปค่ะจอยโฟนมา
มีด้วยใช่ไหม นี่ โอเคครับตามมาเลยครับ
โอ้โห
นี่ไงคะผ้าไหมทอมือ
นี่กำลังตำกันโบ๊ะบะโบ๊ะบะนะฮะ
งามเลยยายเมื่อยอยู่บ่ท่อผ้า
บ่
มา
มี
เมื่อย
เมื่อย
ขายบ่ผู้ใดสิขาย
ขายเบิร์ด
ขายขายเบิร์ด
ขายเบิร์ดตู้เอาแต่ตู้ได้บ่ครับ
ขายเบิร์ดตู้
ขอโทษครับ
มามามาดูจอยจะได้แต่ละชิ้นนะคะในการทอผ้าไหม
ครับผม
เขาเอิ้นไล่อย่างไอ้จอยมาถามเพิ่นดูเพียได้เพิ่นลดให้
อ๋อ
หรือว่าต้องให้โฟนเลือก
ใช่
ยังไงฮะ
ให้โฟนเลือกให้จอยไหมเผื่อค่าดองนาง
ไม่อะ
ต้องให้เจ้าตัวเขาเลือกเองครับ
เขาเอิ้นไล่ยังนี่ย่ายอันนี้
ไล่มักจับว่ามักจับวงค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
จับวง
อันนี้สิเฮ็ดคล้ายๆตำศาสตร์บ่ครับ
บ่ค่ายค่ะ
บ่คล้ายเนาะผมเคยจะตำศาสตร์
จ้า ตั้งแต่มันบ่เป็นจังซี่ตัวมันเป็นผือบ่แม่นบ่ค่ะ
อ่าหมายถึงอัน
ลักษณะขายตำ
ลักษณะตุบตับตุบตับ
ปึ๊บปึ๊บนี่
ก็เหมือนกันแต
อ๋
่
อ ความละเอียดต่างกัน
ค่ะแต่วัตถุดิบไม่เหมือนกัน
อ๋อค่ะ
อันนี้เป็นเส้นไหมอันนั้นเป็นผือไม่ใช่เหรอ
ครับ เป็นเส้นผือ
ค่ะ
ตามมาดูเลยว่าย่ายนี่
โดนอยู่ค่ะ
อันนี้
อืม
ลองฟัดได้ป่ะย่าย
ได้อยู่ค่ะเอาลองไหมคะ
เอาไหมเผื่อค่าดองเดือ
จักปืนสอง
ลองไหม
เพิ่ม
จักปืนสองปืน
ลองลองก็ได้ค่ะ
กระแทกสักหน่อยไหม ลองกระแทกไหม
ลองก็ได้ค่ะ
มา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 เดี๋ยวให้ยายมา
วันนี้เราจะพาพิธีกรเรามากระแทก
เอาเลยค่ะ
เออ
ผือ
เดี๋ยวจะพาน้องจอยมากัน
กระแทก กระแทกไหม
เอ่อทอผ้าไหม
กระแทกเลยค่ะ
ม้วนมันละมัน
เออเมื่อเมื่อเช้านี้
มือนี้รถไม่ต้องกลับหรอ ครับ
คนปั้นแล้ว
ปั้นแล้วเรียกได้ว่าแบ่งคิวกัน
เออต้องให้จอย
แล้วขาเราต้องทำยังไงบ้างคะ
มันไม่ยากใช่ละผู้สอนยก
ฟาดเลยค่ะ
ขับเหมือนรถไหมฮะ
เก็บแห้งเด้ อ
ความรู้สึกเหมือนขับรถ
ไม่เหมือน
คิดว่าข้างหน้านี่คือเป็นกระจกรถแล้วก็ตรงนี้เป็น
อะไร
กระแทกเลยค่ะกระแทกเลย
พวงมาลัยเป็น
เหยียบอะไร
ก็
เกียร์
ไม่ต้องเหยียบก็ได้
ก็
เหยียบอะไรคะ
กระแทก
อ๋อ ไม่ต้องเหยียบก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะกระแทกเฉยๆโชว์เฉยๆไม่ใช่เหรอ
เออหนึ่งสอง
อย่างเงี้ย
ค่ะ
หนึ่งสองอึ๊บ
เหรอคะ
เออ
บัดโยกกันนะเนาะหนึ่งสอง
หน้าหนึ่งสอง
อันนี้หนึ่งสองอึ๊บ
แม่ นี่น้องจอยเองแม่ โอเคค่ะ น่าจะค่าดองรถนั่นแหละ ไม่ได้เพิ่มของเขาหรอก
ค่าดองไม่ลดฮะแต่ว่าพอจอยมาทำปุ๊บสินค้าลดราคาทัน เสียเลยครับ
ใจ ใจเย็น
งามงามค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สมสำหรับผู้หญิงค่ะ ออกเมื่อไรวันนี้ค่ะ
ใช่ออกไม่ได้
คาพุงครับ
เธอบูลลี่ฉันอีกแล้ว
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นการทอผ้าไหมเหมือนกันค่ะแต่คนละลาย
ครับ ตัวดูเผื่อจะอยากใส่ไปแต่ง
ของเธออะ
สวยงามนะคะ
สวยงามค่ะ
ใส่เป็นสินบันนี่
กระจกกับมีเราบอกทำยามเบิงใส่แล้ว
เออเป็นไงเป็นไง
โอ้ย สวย
เออ
นำนพมาศมาแล้วบัดนี้
สวยอยู่นะ
เอองามบ่
สวยๆครับ
สวยค่ะ
อันนี้
อันนี้
ผ้าเบามากสวยด้วย
เขาเรียกว่าไหมเส้นน้อย
ไหนเส้นน้อย
โอ้
ไหมเส้นน้อย
โหพาแม่มาคือสิบกลับบ้านเนาะ
น้อยไหมงาม
แม่ผมน่าสิอยู่นี่ระเบิดมือ
อะ
มักถึงมักต่ำถึงมักผ่าไหม
งามบ่
อ่ะลองลองลองงี้
เขาชอบแกล้งฉัน
คุมว่าอะไรมันใส่รอบไหมล่ะโอเคแล้ว
สวย
สวยแล้วก็เบาด้วย
สรุปว่าเงินเราไม่พอใช่ไหม
ไม่พอฮะ
งั้นเราไปแผนกอื่นกัน
แปะโป้ไว้ได้บ่ครับ
อืม
แม่ผมแปะโป้ได้บ่ครับ
คิวอาร์โค้ดค่ะ คิว อาร์โค้ด
อ่ามีคิว
อันนี้ก็มีผ้าด้วยทุกคน
มี คิวอาร์โค้ดด้วยนะฮะ
นี่ค่ะ
สำหรับใครที่มาที่กุดนาขามนะครับไม่ได้พกเงินสดมามีสแกน คิว อาร์ code ด้วย
ได้ค่ะได้
ได้ด้วยนะครับทันสมัยมากฮะมีครบเลย
ขอให้มีตังค์อยู่ในบัญชี
<laughs> ขอให้มีตังค์ในบัญชีแต่ประเด็นคือไม่มีนะครับ
ค่ะ
โอเคในช่วงนี้ก็อย่างที่เราได้มาดูกันนะครับเป็นการทำทอผ้าไหมนะครับก็เป็นขั้นว่าที่เราไม่มีขั้นตอนในการทำคือห้าสิบเซนต่อหนึ่งวันวันหนึ่งนะครับถ้าเกิดแบบขยันเต็มที่เลยนะฮะเรียกว่ากว่าจะได้มาแต่ละผืนนะครับก็นานมากแล้วก็ขั้นตอนการทำ
วัน ใช่
อืม
เยอะมากครับ
แมนมันเห็ดยากเด้
ราคาก็ย่อมเยาด้วยนะพี่โฟน
ใช่ฮะ
ถ้าว่าไปอยู่ข้างนอกก็ต้องบอกว่ามานามจอยโฟนอีกแล้วแหละกว่าจะลดให้เนาะ
อ่า โอเคครับในช่วงนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูสาธิตถัดไปเลยนะครับรบกวนพี่กุ้งอีกรอบหนึ่ง
ใช่เราไปดูแผนกอ่าผ้าฝ้าย
ผ้าฝ้าย
ผ้าฝ้าย อันนี้เป็นผ้าไหม
ผ้าไหมแล้วก็ผ้าฝ้าย
มีไหมแล้วฝ้าย
โอเคครับผมมาเล็กจ้า